มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย เปิดแผนรุกหนัก เดินหน้าสู่เป้าหมาย ตั้งเป้าปรับเครื่องยนต์เป็นระบบไฟฟ้าปี 2567 เป็นต้นไป มิสเตอร์เออิอิชิ โคอิโตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง แถลงข่าวเปิดแผนธุรกิจ เพื่อเดินหน้าสู่เป้าหมายในอนาคต ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเตรียมปรับเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์นั่งทุกรุ่นของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ให้เป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2567 เป็นต้นไป สะท้อนความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ เพื่อมุ่งสู่โลกแห่งยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต พร้อมกันนี้ได้เปิดตัว Mitsubishi Xpander ใหม่ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวรถ SUV ของ Mitsubishi ที่มาพร้อมความอเนกประสงค์แบบรถ MPV เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อขยายความคุ้มค่ามากขึ้นแก่ลูกค้า ด้วยดีไซน์หรูหราสดใหม่ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแปรผันต่อเนื่อง หรือเกียร์ CVT ที่เรียกว่า Eco Dynamic CVT พร้อมอัปเดตฟีเจอร์และรายละเอียดจำเพาะต่างๆ ซึ่งนับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2561 Mitsubishi Xpander มียอดจำหน่ายสะสมทุกรุ่นมากกว่า 44,000 คันแล้ว และยังเป็นผู้นำตลาดรถ MPV ที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศไทย อีกทั้งยังสามารถคว้ารางวัลรถยอดเยี่ยมแห่งปีในประเภท รถอเนกประสงค์ MPV ที่มีเครื่องยนต์ต่ำกว่า 1,600 ซีซี ยอดเยี่ยม มาครองได้ถึง 4 ปีติดต่อกัน นอกจากนี้ยังเปิดตัวรถยนต์รุ่น Ralliart Series 2 รุ่นใหม่ ได้แก่ Mitsubishi Triton Ralliart Double Cab และ Mitsubishi Mirage Ralliart เพื่อเพิ่มทางเลือกในกลุ่มรถยนต์ Ralliart สำหรับลูกค้าที่หลงใหลในความตื่นเต้นและเร้าใจที่ถ่ายทอดชัยชนะจากสนามแข่ง ตามแบบฉบับของแบรนด์ Ralliart ระดับตำนานในงานบางกอก International Motor Show ที่เพิ่งจบไปไม่นานนี้อีกด้วย ขณะเดียวกัน ทาง Mitsubishi Motors ก็ได้ประกาศแผนเข้าร่วมการแข่งขัน Asia Cross Country Rally 2022 ภายใต้ทีมแข่ง Mitsubishi Ralliart นำโดยมิสเตอร์ฮิโรกิ มาซุโอกะ หนึ่งในนักแข่งแรลลี่ชาวญี่ปุ่นชั้นนำของโลก และแชมเปี้ยนการแข่งขันยักก้าแรลลี่ 2 สมัยติดต่อกันในปีพ.ศ. 2545 และพ.ศ. 2546 ด้วยการขับขี่ Mitsubishi Triton ที่ถูกดัดแปลงเพื่อการแข่งขัน เพื่อตอกย้ำ DNA จิตวิญญาณแห่งชัยชนะ และสานต่อความหลงใหลในมอเตอร์สปอร์ตระดับสูงสุด อีกหนึ่งสิ่งที่ Mitsubishi Motors ประเทศไทยยังให้ความสำคัญนั่นก็คือ แนวคิดริเริ่มที่จะลดมลพิษคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทย กับการดำเนินโครงการรับผิดชอบต่อสังคมมากมาย ที่สอดคล้องกับแนวทางการสร้างความยั่งยืนของ Mitsubishi Motors Corporation ทั้งการแนะนำรถยนต์ไฟฟ้า Mitsubishi Outlander PHEV สู่ตลาดรถยนต์เมืองไทย การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่โรงงานผลิตรถยนต์ การปลูกป่าครอบคลุมพื้นที่ 60 ไร่ ในจังหวัดชลบุรีและสระแก้ว รวมถึงการบริจาคแผงโซลาร์เซลล์ให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศไทย ภายใต้โครงการ Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า และเมื่อเร็วๆนี้มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ยังได้ทำการเปิดโรงงานพ่นสีแห่งใหม่ เพื่อส่งมอบงานพ่นสีรถยนต์ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพที่ดีที่สุด ผ่านการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งช่วยลดปริมาณการปล่อยสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย และการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่สิ่งแวดล้อมนั่นเอง